กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราจะไปกันที่การ test รถกันบ้างนะคะ จะไปกันที่ Mazda สอง
ครับ
หนึ่งจุดสาม จี เบนซินค่ะ
โอ้โหตอนนี้ขายดิบขายดีนะคุณตุล
ค่ะ
อย่างในงานบางกอก International Motor Show นะครับ Mazda สองเนี่ย
ค่ะ
เป็นรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในงาน เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะอ่าในทุกรุ่นเลยทุกค่ายที่ขายกันเนี่ย
อืม ค่ะ
Mazda สองเนี่ยขายไปอยู่เอ่อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คัน เป็นรถยนต์รุ่นเดียวนะครับ
อืม
เป็นรุ่นต่อรุ่นอะ
ค่ะ
ที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็จะบอกว่ากระแสเริ่มดี
อืม
ยิ่งมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน
อ่าฮะ
หนึ่งจุดสาม เสริมเข้ามาในทำในการทำตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ Mazda เขาก็พยายามปิดข่าวอะคือถ้าจำกันได้ตั้งแต่ผม
อืม
test รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล
ดีเซลค่ะ
ผมก็แจ้งแล้วแจ้งคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะว่าจะมีแหละเบนซิน
ว่าจะมีเบนซินมาแต่มาช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
ค่ะ
ตอนแรกตัวผมก็คาดว่าจะมาช่วงครึ่งหลัง
ค่ะ อ่าฮะ
ของปีนี้นะครับ
ไตรมาสไตรมาสสามอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่อาจจะด้วยสถานการณ์ตลาดนะครับหรือว่ารุ่นรุ่นดีเซลเนี่ยอาจจะอาจจะนะครับทำยอดขาย
ค่ะ เดี๋ยวกลัวแพงไป
ไม่ถึงกับที่ Mazda ตั้งความหวังไว้ก็เลยต้องรีบเปิดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน
อ่า ตั้งเป้าไว้ค่ะ
หนึ่งจุดสาม เข้ามาทำตลาดแบบแบบติดติดกัน
ค่ะ
ครับเร็วกว่าที่ผมคาดเองนะครับใครคนอื่นจะคาดไงผมไม่รู้แต่ผมผมผมคาดว่าช้ากว่านั้น
อืม
แต่ดันมาเร็วกว่า
ค่ะ
ครับก็จะถือเป็นทางเลือก ถือว่าดีนะคุณผู้ชมก็เป็นทางเลือก เพราะว่าดีเซลเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวบ้านเราเนี่ยมันไม่ถ้าในรุ่น
ค่ะ
mass mass นะครับกับค่ายรถยนต์ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีใครเอาเก๋งเล็กมาวาง
ค่ะ อืม
เครื่องยนต์ดีเซลหรอกเพราะต้นทุนมันสูง
อืม อ่าใช่
ตัวต้นทุนของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันแพงกว่ากว่าเบนซินอยู่แล้วนะครับด้วยเทคโนโลยีต่างๆคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคมาด้าสองไม่ว่าจะรุ่นดีเซลเบนซินเนี่ยอยู่ในโครงการ Eco Car
อ่า
นะครับเฟสสองของรัฐบาล
ค่ะเพราะว่า
ก็จะได้การสนับสนุนเรื่องต่างๆ อย่างเต็มที่นะครับ
เครื่องเป็นหนึ่งจุดสามค่ะ
รวมถึงรวมถึงเรื่องการจ่ายภาษี
อ่า
สรรพสามิตนะครับก็ได้อัตราปีนี้เนี่ยยังได้อัตราพิเศษอยู่ที่
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ก็ทำให้ราคาตั้งขายเนี่ยถูกลงมาหน่อยอ่ะ
ถูกลงมาหน่อยแต่เขาก็ยังมองว่าดีเซลก็ยังแพงอยู่นะครับถูกลงมาแล้วเหรอ
ค่ะ อ้าว
นี่อีโคคาร์เหรอ
อืม อ่าฮะ
นี่เก๋ง subcompact นี่ Mazda สองเหรอทำไมดีเซลตัวเริ่มต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
หกจุดเจ็ดห้า แสนบาท
อ่าฮะ
ตัวท็อปนี่เกือบ แปดแสน
อืม
เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ทุกคนก็แบบโอ้มันแพงจังแพงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยืนยันอีกทีถ้าเทียบกับเทคโนโลเทคโนโลยีที่ได้รับเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตัว Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย skyactiv D เนี่ยก็ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ค่ะ อืม
โอ้ประหยัดมากๆด้วย แต่เอาละถ้าใครอยากได้ทางเลือกที่มันย่อมเยาลงมากว่านี้
ค่ะ เออ ซึ่งเขาบอกว่า โอเค อาจจะไม่ได้มีเงินก้อนไง
ครับ
อาจจะไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อแบบดีเซลได้
อืม ครับ
อ่ะแล้วยังไง
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเข้ามานะครับ เป็น Mazda skyactiv-G เครื่องยนต์เบนซิน
ค่ะ
หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมรุ่น Hatchback เนี่ย เริ่มต้นแค่ ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวท็อปเนี่ยนะครับ ของรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะครับ ขายอยู่ที่
ค่ะ
หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ราคาเนี่ยต่างจากรุ่นดีเซลนะครับ เทียบรุ่นต่อรุ่นนะ
ค่ะ
รุ่นเริ่มต้นกับรุ่นเริ่มต้นเบนซินดีเซลเนี่ย
ค่ะ
กับรุ่นท็อปกับรุ่นท็อปเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
อ๋อ
อืม ต่างกัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่ผมมองว่า
ค่ะ ค่ะ
Mazda สองเบนซินเนี่ย มันถูกกว่า แต่มันคุ้มมากนะคุณ
อืม
คุ้มมากเพราะว่ามาดูเรื่องของที่คุณได้มาก่อนโอเคผมผมได้ขับรุ่นท็อปนะครับแต่แต่รุ่นล่างเนี่ยคุณผู้ชมไอ้พวกอุปกรณ์ที่มันสำคัญต่อการขับขี่เนี่ย
อืม ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเขาจัดเต็มนะ จัดเต็มเท่ากันทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
พวกเบรกขออภัยครับ พวกเบรกป้องกันล้อล็อกเนี่ยนะครับ เอ บี เอส นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ
ค่ะ
ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ดี เอส ซี นะครับ พวก traction control ก็ให้มานะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเนี่ย Hill Launch Assist ก็ให้มานะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ
ค่ะ
ให้เป็นคู่หน้าเป็นมาตรฐานทุกรุ่นนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจ่ายแค่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ครับ โอเคมันจะไปต่างจากรุ่น มันจะไปต่างจากรุ่นท็อปเนี่ยก็ไอ้พวกออปชันภายใน
อ่า
การตกแต่งภายในรุ่นท็อปสวยเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มีแบบแต้ม Kevlar มีใช้หนังเข้ามาบอกก็เป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บแดง
ค่ะ
แล้วก็มีตัวหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับคล้ายๆที่เป็นหน้าจอใน
อืม
บี เอ็ม แล้วก็มีปุ่มปุ่ม iDrive ควบคุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวท็อปจะให้มา แล้วก็มี Head Up Display
ค่ะ
เป็นหน้าจอแสดงความเร็วการขับขี่เนี่ยอยู่อยู่หลังพวงมาลัย
อืม ค่ะ
แล้วก็อยู่ระอยู่ระหว่างหลังพวงมาลัยกับกระจกบังบังลมหน้า เราไม่ต้องละสายตาลงมามองที่ไมค์
อ๋อ ค่ะ
ไมค์ปกติมันจะมีจอเล็กๆ
อือหืออือหือ
แสดงขึ้นมาเลยนะครับ
ซึ่งตัวท็อปราคา
นั่นคือตัวท็อปไงคุณ นั่นคือตัวท็อปที่ให้มา
อ่าแต่ว่าราคาราคาเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่อะคุณตัวท็อป
โอ้โหเพิ่มมาตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปนี่ก็เป็น
ค่ะ
หกแสนหกหมื่นห้าพัน ไงคุณ
อ๋อ
อ่า มันก็ต่างกันแสนแสนหนึ่งหมื่น
แล้วตัว อ๋อตัวต่ำห้าแสนกว่าอย่างเงี้ยเหรอคุณ
ใช่ ต่างกันแสนหนึ่งหมื่นอ่ะ
โอ้หนักกว่าแสนหนึ่งหมื่น
ใช่แสนหนึ่งหมื่นก็จะได้ที่ผมพูดมาเนี่ยภายในสวยๆ
ค่ะ
ออปชั่นหรูๆที่ว่าไปนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวล่างเนี่ย เอาสิ่งที่จำเป็นในการขับขี่ความปลอดภัยก็พอแล้ว
ก็พอนะ อืมอีกแสนหนึ่งเลยนะ
แล้วไม่ได้ขี้เหร่คุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวจริงก็ก็ดูดี
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเขาใช้ล้อ ขนาด สิบห้า นิ้วเหมือนกันแต่รุ่นท็อปเนี่ยใช้อลลอย
อ๋อ อื
ถ้ารุ่นเริ่มต้นนี่ก็ใช้ใช้กระทะแต่มีฝาครอบ
ม
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่
อืม อืมอืมอืม
นะครับเข้าเข้าไปดูตัวจริงแล้วก็ไม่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 น่าเกลียด คือจะบอกว่าเป็นทางเลือกเริ่มต้นที่คุ้มค่ามาก
ค่ะ
ๆ แล้ว
อ่าสำหรับใครที่แบบไม่อยากจ่ายเงินเยอะมากไง
กับเทคโนโลยี Skyactiv ทั้งคันนะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสามลิตร
อืม
นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างตัวถัง โครงสร้างช่วงล่างเนี่ย แล้วก็เรื่องของการขับขี่คุณผู้ชม โอเค ผมเข้าไปนั่งในในตำแหน่งผู้ขับอาจจะดูอึดอัดนิดหน่อย
อืมคุณอ้วนอะดิ
ผมอาจจะตัวอ้วนไง เออแต่ถ้าคุณอย่างคุณนี่คุณสบายแหละ
เออคุณตัวใหญ่ไงอ้วนไงเออ เออ
คนตัวเล็กกว่าผมทุกไซส์นี่สบาย แต่ผมนี่สำหรับผมนี่พอดีเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้อึดอัดนะคุณ
ค่ะ ค่ะ อืมนี่คุณพูดนี่คือเป็นแฮชแบ็กใช่ไหม
เออ แฮชแบ็ก
อ่ะแล้วซีดานอะมีไหม
ซีดานก็มี เออแต่เพื่อนผมได้ขับแฮชแบ็กไง
อ๋อ อ๋ออืมอันนี้คุณขับนี่คุณขับนี่คือตัวท็อปที่เห็นนะคะอันนี้ก็คือ option ข้างใน
อ่า ตัวท็อป ของ ของแฮชแบ็กใช่ แล้วมันก็จะสวยงามอลังการแบบนี้ไง
อ่าฮะ เออสวยงามมีแบบขอบนู่นขอบนี่นะ
แต่มันก็จ่ายแค่หกแสนหกหมื่นห้าพันเองนะ ถ้าเอาตัวท็อปอะ
อื
ถ้าคุณอยากได้ความหรูหราภายใน
ม
ออปชั่นเต็มๆอะ
อ่าถ้าเป็นคนที่แบบชีวิตประจำวันเนี่ยรถติดอยู่ในรถนานๆแล้วก็เป็นแบบคนที่ชอบแบบ
นะครับ ใช่
option อะไรในรถเยอะๆอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็ซื้อความซื้อซื้อความเขาเรียกว่าอะไรซื้อความสบายอย่างเงี้ยหรอซื้อความชอบ
อืมแต่ ซื้อความชอบด้วย บางคนใช้ไม่ใช้ไม่รู้อ่ะ
เออ
เอาไว้ก่อน
ซื้อเอาไว้ก่อนเออเออผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้เยอะสวยสวยผู้หญิงชอบอะไรที่มันสวยงามไง
อืมสวยดีอะไรเงี้ย แต่เป็นผมผมไม่เอาอ่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนี่ไงดิฉันกำลังจะพูดความแตกต่างไงถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะเลือกความคุ้มค่า
เอาขับได้ขับดีพอ
เอาขับได้ขับดีอ่าซึ่งคุณมองว่าตัวล่างเนี่ยเฮ้ยมันโอเคแล้วนะพอละ
พอแล้ว พอแล้ว เออ
ขับได้ขับดีในราคาห้าแสนกว่าบาท
ใช่ เพราะผมเน้นเรื่องระบบความปลอดภัย
อ่า
ถ้าระบบความปลอดภัยดีเนี่ยชีวิตคุณโอเคแหละ
โอเคแล้วนะคะ
นะครับเรื่องของตำแหน่งนั่งเนี่ยอาจจะสำหรับผมเนี่ยอาจจะแน่นไปนิดนึงนะแต่ผมไม่ได้อึดอัดข้างหลังนี่ก็พอขยับขยายได้คุณเห็นเล็กๆนี่นะหรือว่าเรื่องของการรับรู้เนี่ยเหมือนมาด้าสองจะเล็ก
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าอาจจะติดภาพรุ่นเก่ามา แต่ถ้าวัดมิติจริงๆนะคุณผู้ชม
อ่าฮะ ค่ะ เล็กไหม
ความยาวเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้ด้อยกว่า ถ้าเทียบแฮชแบ็กแล้วกันนะเพราะผมขับแฮชแบ็กไม่ได้ด้อยกว่าแจ๊สไม่ได้ด้อยกว่ายาริส
อ่าอ่าอ่า อ๋อเหรออ๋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 อ
อืมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยความยาว
อืม
หรือฐานล้อเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองรุ่นเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้เล็กสุดแล้วก็ไม่ได้ใหญ่สุดอะ
ค่ะ
แต่จะจะจะเป็นสไตล์ของเขาคือเขาจะเตี้ย
อืม
หลังคาเขาจะเตี้ยเขาออกแนวสปอร์ต
อ่าฮะเพราะฉะนั้น
โฉบเฉี่ยวฉะนั้นแจ๊สเนี่ยมันจะดูแบบเหมือนเหมือนใหญ่กว่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคนสูงสูงอ่ะนั่งแล้วมันจะอึดอัดไหมเพราะมันเตี้ย
ไม่ มันแล้วแต่คนอะ
หัวติดไหม
หัวไม่ติดแต่เหลือไม่เยอะ
อ๋อ
อืม
ถ้าสูงร้อยแปดสิบนี่อาจจะต้องคิดอีกทีหรือไปลองที่นั่งที่โชว์รูมก่อน
ไปลองนั่งก่อน ไปลองนั่งก่อน
อืม
เพราะวันนั้นผมก็ก็ลองนั่งข้างหลังนิดเดียว แต่ในส่วนของคนขับเนี่ย
ค่ะ
ผมชอบพอดีพอดีแบบนี้แหละคล่องตัวดี
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ในส่วนของเรี่ยวแรงเครื่องยนต์นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับ เป็นเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรเนี่ยนะครับ เอ่อ Skyactiv G เนี่ย แรงม้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสาม แรงม้านะครับมาที่
อืม
ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติหก สปีดเอ่อเรียนตรงๆเลยผมว่าต้นอืดไปหน่อย
อืม
อืดอืดก็ไม่เชิง
ค่ะค่ะ
มันไม่ได้พุ่งมากถ้าเทียบกับดีเซล
อ่าฮะ
หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
นะครับ ต้นนี่อ๋อตอนทดสอบเนี่ยผมนั่งกันไปสี่คนเต็มลำเลยคุณ
โอ้งั้นมันก็อืดสิคุณ
มีพี่ผู้สื่อข่าวอีกสองคนช่างภาพเราอีกคนหนึ่งแต่ไม่ได้อืดขนาดน่าเกลียด
หนักเยอะไหมอ่ะ เออ ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าน้ำหนักพวกคุณอะรวมกันแล้วมันเยอะไหม
ก็ของผมนี่
ค่ะ
ห้าสิบโล
อ่าเหรอ ไม่มั้ง
<laughs> ผมนี่
ขอทำเสียงสูงไม่มั้ง
ผมนี่แปดสิบโล คนอื่นก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันสัก
อืม นี่รถก็เยอะนะ
สักเจ็ดสิบ
เออ
ก็เยอะอ่ะก็
ก็รวมรวมกันเดี๋ยวนะ
เอ่อแต่พอพี่เขาลงไปแล้วเนี่ยขับจิมคาน่าเนี่ยมันก็ดูพลิ้วดีนะแต่ว่ามันไม่พุ่งพล่านเท่าดีเซลคุณผู้ชม
หลายหลายร้อยนะ อ่า อ๋อค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ต้นเนี่ยเหมือน Mazda เขาตั้งใจเซตไว้ให้แบบไม่จี๊ดจ๊าดมาก
ค่ะ อื
อัตราทดเฟืองท้ายไปดูได้
ม
สามจุดแปด นิดๆก็คืออัตราทดเฟืองท้ายไม่จัด
ค่ะ อ่าฮะ
ต้นนี่ไม่ได้ถึงกับแบบเหยียบแล้วพุ่งเหยียบแล้วพุ่งอะไรครับเพราะเขาต้องคำนึงถึงต้องผ่านเรื่องอัตราบริโภคน้ำมัน
ค่ะ
และก็มาตรฐานไอเสียอันเข้มงวดของโครงการอีโคคาร์ด้วยไงคุณ
ค่ะ อ่าใช
ถ้าการถ้าคุณเซ็ตรถมาแบบปี๊ดปี๊ดเนี่ย
่ ก็ไม่ได้อีกอ่าเดี๋ยวตัวเลขเกินอืม
ตัวเลขเกินแน่นอน ครับ ต้นเนี่ยไม่ต้นเนี่ยไม่ไม่อืดอ่ะ
ค่ะ
เรียนอย่างนี้ดีกว่าไม่อืดแต่มันก็ไม่ได้จี๊ดมากแต่
ค่ะ
เลยย่านนี้ไปแล้วเนี่ยความเร็วกลางความเร็วปลายนี่ไหลดีสบาย
อือฮึ
ครับจะช่วงล่างก็ดี
ค่ะ
ช่วงช่วงล่างนี่ก็ระดับ Ford Fiesta
อ๋อ
ช่วงล่างนี่ระดับ Ford Fiesta รุ่นอื่นที่ผมไม่ได้พูดมานี่ก็แสดงว่า ต่ำลงกว่านี้นะครับ
อ่าฮะ
ช่วงล่างนี่อยู่ในระดับท็อป ประมาณ Ford Fiesta การเก็บเสียงเงียบด้วยภายในห้องโดยสารเก็บเสียงดีเสียงลมปะทะเสียงยางเสียงเครื่องยนต์นะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
จะตินิดเดียวเรื่องพวงมาลัยเบาไปนิดนึง
อ่าฮะแต่ถ้าผู้หญิงอาจจะชอบ
ผู้หญิงอาจจะชอบ
หรือเปล่า อืม
อืม นะครับ ก็ รวมๆแล้ว น่าสนใจน่าสนใจที่ราคากับเทคโนโลยีที่ได้รับ
ค่ะ อือฮึ
เออผมขับ
ค่ะ
ในการทดสอบเนี่ยนะครับ ก็ขับแบบ ดุดันพอสมควร
อืม
นะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหน
คุณอะไรเป็นอย่างนี้แหละฉันรู้
หิวข้าวอะไรเงี้ย
ไม่คุณก็เต็มที่อยู่แล้วไง
แต่ว่าเต็มที่ในในในสภาพถนนที่ปลอดภัยนะอ่า
เวลาลองอ่ะอืม อ่าฮะไม่ก็คือเต็มที่ในสนามลองไง
ในสนามรองนะครับก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยหน้าจอแสดงผลอยู่ประมาณหกลิตรต่อร้อยโล
ค่ะ ค่ะ
เขาแสดงแบบยุโรปไง
อ๋อ
มาด้านี่เขายึดแนวทางรถยุโรปมาเลยนะครับเขาไปนั่งดู
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
option นี่ก็คล้ายๆพวก บี เอ็ม เหมือนกันนะ
อ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เหืมือนกันนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย
ม ก็ ค่ะ
คำนวณกลับออกมาเป็นตัวเลขที่คุ้นคุ้นเคยนะครับจากการขับโหดๆของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ตกอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร กับเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
หนึ่งจุดสาม ลิตรแต่ถ้าคุณผู้ชมขับในเมืองเรื่อยๆสบายๆเนี่ย
ค่ะ ก็อาจจะได้
โอ้ตัวเลขดีกว่านี้แน่
เดี๋ยวนี้อืม
ดีกว่านี้แน่นะครับ
ค่ะอ่ะงั้นเรามาบายบายกันไหม
ครับ
ค่ะ บายเอาบายอะไรยังไงคุณ
ครับต้องยอมรับว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
ลิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถังซีดานหรือแฮชแบ็กเนี่ยขับขับดุดันกว่า
อืม
ขับเนียนขับเพลินกว่า
ค่ะ
ด้วยกำลังด้วยแรงบิดของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วน Mazda สอง รุ่นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย
อืม
หนึ่งจุดสาม เนี่ยคือยังไงด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันก็มีขีดจำกัดของมัน
ค่ะ ของเขา อืม
ขีดจำกัดของมันแต่แน่นอนคุณผู้ชมเอาแค่ขับขับได้ตอบสนองในชีวิตประจำวันแบบพอดีพอดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็มันก็พอดีจริงๆนะครับแล้วมันอะไรมันได้การประหยัดน้ำมัน
อือฮึ อือฮึ อืม
ประหยัดน้ำมันและที่มันต้องทำเครื่องเล็กหรือว่าหันมาเป็นเครื่องเล็กกันหมดเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงเรื่อง
ก็เป็น eco ภาษี
อัตราใช่
อัตราการบริโภคน้ำมัน
เรื่องของการปล่อยไอเสีย
ปล่อยไอเสีย
เพื่อที่จะผ่าน
แล้วก็ได้ภาษี
เงื่อนไข มันก็จะได้ราคา
ราคา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับออปชันนี้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นผมเนี่ยก็ยังโดดเด่นเรื่องของช่วงล่างการเก็บเสียง
ค่ะ อืม
นะครับ การควบคุมอาจจะอาจจะเป็นด้อยไปนิดถ้าเทียบกับทุกอย่าง
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ไม่ได้ถึงว่าด้อยด้อยกว่าคู่แข่งนะแต่จริงๆ
ค่ะ
Mazda จะชอบทำรถแบบ ควบคุมคมๆดีๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
อาจจะพอ Mazda สองนี่อาจจะเหลือที่ว่างของความสบาย
อือฮึ
ควบคุมง่ายๆเอาไว้หน่อย
อืม
ครับเน้นลดลดเรื่องของการขับสนุก
ค่ะ
ลดลงมานิดนึง
อ่า
ทั้งเรื่องเครื่องยนต์ทั้งเรื่องการควบคุมนะ
อ่า
หันมาเล่นประหยัดมากขึ้นแล้วก็เน้นสบายมากขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นความจำกัดความของ Mazda สอง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ
แล้วถ้าให้เทียบกับคู่แข่ง ที่มียี่ห้ออื่น
เทียบเนี่ยมันต้องเทียบทั้ง ถ้าเทียบเนี่ยมันต้องเทียบทั้งไอ้พวกอีโคคาร์
อ่ะ อีโคคาร์เท่านั้น
หรือไปเทียบกับ subcompact ขึ้นไปอย่างยาริสนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ชั่วโมงนี้การขับขี่เนี่ยรวมๆ
อ่าฮะอืม
นะครับเทคโนโลยีต่างๆที่ได้รับเนี่ยนะครับ
ค่ะ ความใหม่
Mazda สอง ตอนนี้ถือว่าโดดเด่นกว่า
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้คุณเลือก buy คุณ buy ไหม
ซื้อได้ครับสำหรับ Mazda สอง
อืม
เครื่องยนต์เบนซิน
อ่า
ถ้าเน้นความคุ้มค่าเน้นการขับขี่สบายไม่ต้อง
ค่ะ อืม
พูดปาดมากนะครับเพียงพอต่อการใช้งานครับ
ค่ะ อ่า ขอบคุณมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ก็ได้รับความคิดเห็นจากคุณโก้กันไปแล้วนะคะ รวมถึงถ้าคุณผู้ชมสนใจ อยากจะไปดูคลิปอื่นๆ เพิ่มเติมเพื่อมาเปรียบเทียบกันนะคะ
ครับ
สำหรับการทดสอบรถอื่นๆเนี่ยก็เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช motoring on air ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ